นี่ก็เอาคืนเลย
นี่ก็เอาอีกประเด็น บ่ให้ก็บ่เอา เนี่ย ถ้าว่าเอาคลิป โยนกูว่าเสียวมากเลยมา
นี่นกตัวหนึงอยู่นี่นี่ที่ถึงหัวนี่
นี่มันก็บักฮานเฮ็ดปีกเงียบเงียบเงียบ
มันมาได้ผุดบ่แม่นบ่ แม่นบ่
มันลงอีกแล้ว
ไหลขาเนี่ย
โอ้ย
มีย่านนกขาบักเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยบ่เห็นมันเฮ้ยตัวหนึง
โอ้งามเลยเหรอ
นี่ อยู่หัว
โอ้ นี่นกลิ้วบ่
บ่ล่ะ
ลิ้วหอยบ่ เอ้า
ยอมแพ้ยอมแพ้
เอาละพอหอมปากหอมคอ เฮ้ยเฮ้ย ครับพี่น้อง
โอ้เพิ่นว่าดอก
อันนี้เสียงดีแล้วครับ